กินอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เกาเหลา
ติดใจติดใจ
เอารสชาติเดิมเลย
เอารสชาติเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเบาผักบุ้งสักนิดนึง
ทำไม
คือรสชาติดีแล้วแต่ผักบุ้งเยอะไปนิดเดียวนะครับ
เกาเหลามันก็มีแต่ผัก
ให้หนักๆไปทางลูกชิ้นหน่อยนะครับ
ผักบุ้งเนี่ยกินแล้วเราจะสายตาดีเราเป็นนักแสดงเนี่ยกลับบ้านขับรถกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
เออ
สายตามันจะได้ดีไม่มีอุบัติเหตุไง
พี่กินผักบุ้งบ่อยไหม
บ่อย
แล้วเป็นที่อะไรต้องใส่แว่นตลอดเลย
แดดมันร้อน
มันคนละแว่นกัน
เอ้าเหรอ
จริงๆเออ
ไม่ร้องอะไรอ่ะ
ไม่ร้องไม่ร้องวันนี้ไม่ร้องวันนี้เสียงไม่ค่อยดีต้องขออภัย
ทำไมอ่ะ
นะครับพอดีนะครับงานหนักไปหน่อยนะครับช่วงแรกก็ไม่เป็นไรนะครับ
เออ
จะมาสุดก็มาตอนทุ่มกว่าๆเกือบ2
เป็นไงวะ
ทุ่ม
อะไรอ่ะ
นะครับอาการเริ่มแย่เลยนะครับเพราะว่า หวยลาวแดกทั้งคณะเลย
พ่อ
นะครับ
เด็กเนี้ย
หวยลาวแดก
พี่ พูดถึงเรื่องส้วมพี่มาเคลียร์หน่อยดิ
ฮะ
ไองาน
ส้วมอ่ะ
อ๋อเคยไปเล่นแถวนู้นไง
ส้วมมาที่ ปาจีน
แถวปาจีนห้องน้ำเยอะแต่ภาคอีสานเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสไปแถวนู้นนะทำบุญได้ทำบุญไปเลย
ยังไงพี่
เพราะว่าแถวภาคอีสานน่าสงสารมากเคยไปเล่นชัยภูมิ2 คืน
ครับ
มาเล่นคืนแรกก็ต้องนอนค้างที่นั่น เชื่อไหมว่าห้องส้วมอยู่ห้องเดียว
เฮ้ย
โอ้โหน่าสงสารมากพระ100 กว่ารูปชี100 กว่ารูปไม่รวมเณรนะ
โอ้โห
พอลิเกเลิกเที่ยงคืนก็ต้องนอนที่นั่นประมาณสักตี
ครับ
2ได้
เป็นไง
พระจะไปเข้าห้องส้วมเข้าไม่ได้ มีแม่ชีเข้าอยู่
ครับ
จะบ่นก็กลัวอาบัติจะด่าก็กลัวอาบัติ
แล้วไง
จะเข้าห้องน้ำนี่ทำยังไงให้แม่ชีออกร้องเสียงเพลง
ต่อไง
สุดเถิดแม่ชีอย่าขี่นาลา
ดิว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 
แม่ชีนั่งในส้วมร้องสวนพระมาเลย
ร้องยังไง
องค์ใดพระสัมพุทธขี่พระสุดยะเฝ้าหลา
บ่นไม่ได้ใช่ไหม
วัดไหนเนี่ยวัดไหน
มันไม่จะมาดูมัน
วัดโน้น
นู้น
อ๋อจะไปร่วมบุญสร้างห้องน้ำ
ใช่ใช่
จะสร้างแบบไหนก็ได้ผมขอไว้แบบเดียว
ว่าไง
คือผมเคยไปเจอไอ้แบบที่เป็นห้องน้ำรางเดียวอะ
อ๋อ
ที่มีรางน้ำรางเดียวอะ
บ่อเดียว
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 แล้ววันนั้นผมไปเข้าไงจังหวะไปเข้าพอดีไง
เป็นไง
ไปเข้าปุ๊บเราก็นั่งเต็มที่เลย
ปวดท้องกันแล้ว
ปวดท้องไงใส่เต็มที่เลยพอหันมาที่ผายขันลอยไปห้องอื่นแล้ว
อ้าว
กูก็ไม่รู้จะทำไง
ทำไง
ก้มลงไปมองชะโงกผายสองตาห้องริมสุดกำลังขอความช่วยเหลือกันเลย กำลังตะกุยกันเต็มที่เลย
แล้วมึงทำไง
อีกห้องหนึ่งมาจากไหนไม่รู้ใช้ไม่ใช้เปล่าไอ้ที่ผายตักเสร็จแล้ววางไว้ขอบอ่างอีก
อ้าว
กูก็ไม่รู้ทำไงกูก็ตัดสินใจเอาตูดลงไปแกว่งแม่ง ดีนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ไปแปรงฟันพอดี
ปากยังไง
พี่มินยัง น้องไม้มาแล้วจ้า
โอ้ยน้องไม้
และพบกับน้องปิ่นมุกธัญรัตน์
น้องไม้อะ
ออกมากระโปรง
เลยเวน
อย่าสนุกกับการบริโภคอาหารกันนะพวกมึงเนี่ย
ยังไม่ทันไรเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องไม้มาเสียงดังแควกเลย
แล้วทำไงอ่ะต้องไปต่อปะ
เอาผ้าถุงมาก่อน
ฮะ
ไปเอาผ้าถุงมาปิดก่อน
ไม่ต้องปิด
ต้องปิดหรอกเซ็กซี่
เราเป็นนักแสดง
ไม่ได้
ไปเลย
บอกแล้วว่าเจ้าวันนี้เจ้าภาพเลี้ยงดีนะวัดเลี้ยงดีนะโหข้าวกะเพราอะไรเต็มไปหมดเลย
กูว่าไม่เกี่ยวแล้วพวกมึงกระแดกกันเยอะมึงด้วย มีคนชุดแน่นทุกตัวเลยนะช่วงหลังเนี่ย
ลงพุงลงพุง
ก็มีงานเยอะๆสิจะได้ไม่ต้องนอนอยู่บ้าน หางานนะคะว่างนะคะพรุ่งนี้
ว่าใครวะ
ฮะ
ว่าใคร
อะไร ไม่ได้ว่าใคร สวัสดีค่ะน้องไมค์ค่ะแอบรักพี่มินเยิงวันนี้จะมาบอกความรักโอ๊ยก่อนมายังไม่ได้เช็คเรตติ้งเลยค่ะแม่ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวหนูขอเช็คเรตติ้งก่อนนะคะ ลำโพงจ๋า วันนี้เนี่ย น้องไม้เนี่ยสวยไหมคะ อะไรนะสวยเหรอพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เชื่อหรอก หลอดไฟจ๋า
อีเวนคุยกับไฟ
วันนี้เนี่ย น้องไม้ เซ็กซี่ไหมคะ พูดอะไรไม่รู้ไม่เชื่อหรอก
อีเนี่ยสวยแต่บ้า
คนดูจ๋า วันนี้เนี่ยน้องไม้เนี่ยตอแหลไหมคะ
ตอแหลจ้า น้องสาวสวยกว่าใครๆจะมองมองไปก็สวยแบบจีนจีนน้องสาวสวยกว่าใครๆจะมองมองไปก็สวยแบบจีนจีนอยากถามน้องอย่างจริงใจแล้วมาหาใครหรืออีน่าสนตีน
พูดจาไม่เพราะเลย
สวยมาก
จริงเหรอพี่
แหมใส่
เชิญรับรางวัลก่อนเชิญรับรางวัล
พี่
ขอเพลงด้วยค่ะขอเพลงด้วยค่ะเพลงมารับรางวัลน่ะ
ผมว่าวันนี้ลิเกเล่นไม่สนุกหรอก
ขอบคุณครับ
เพราะอะไร
ให้เล่นดียังไงคนดูก็ไม่สนุกหรอก
เพราะอะไร
กูว่าไอเนี่ยต้องทะเลาะกับใครมาแน่เลย แม่งนั่งไม่ดูลิเก
เขาปวดคอ
ไปเกี่ยวอะไรเขา
ขอตังค์มั่งนี่จะไปเย็บกระโปรง
อะไรนะ
จะไปเย็บกระโปรง
เอาเท่าไหร่
เนี่ยทั้งหมดอะ
เอาจะต้องใช้เท่าไหร่เอาจริง
500
ฮะ
500
500อ่ะกูให้ได้
อุ้ยสายเปย์ด้วยพี่กา ว่าแล้วสาวเยอะมึงอะ
อ่ะกูให้1,000เลย
จริงเหรออุ้ยพี่ของจริงเนี่ย
เออ
แค่1,000เลยเหรอ
เออแต่กูขอทีได้ปะล่ะ
อะไรขออะไร
โอ้โห
ไม่รู้แล้วแต่จะคิดกันอ่ะ
ขอหอมหอมธีรพันธ์
แหมไอออฟพวกมึงก็จ้องกันทั้งนั้นแหละ หลังๆไอ้คนปาปีเอาเมียมาคุมแล้ว กูว่าได้กันวันแรกขี้ไม่แตกเต็มเตียงเลยมั้งน่ะ
พี่ก๊อฟพี่มินยังอยู่ไหมอ่ะ
นั่งรออยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเลย พี่มินยัง
เฮ้ยออกไป
เอาออกเอาออกเอาออกไม่มึงเอาขาออก
ล็อกทั้งหัวทั้งขาเลยเออ
ขอโทษที
ตรงหลังไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ปากออกแค่ขาล็อก
พี่ไม่หล่น หล่นแล้วห้อยแล้วห้อยแล้วห้อยแล้ว
แหมเห็นนางสวยๆไม่ได้แล้วจ้องจะห้อยใช่
ไม่ พี่มินยัง